สวัสดีเพื่อนๆพี่รอบเย็นนะครับผม ส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ เราก็เข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดนะครับปั่นรอบเย็นครับของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ทุ่งอ่าวเซอร์กิตไบค์นะครับวงเล็บนะครับล็อกความเร็วสามสิบห้านะครับ วันนี้มีนักปั่นมาปั่นทั้งหมด สิบห้าลำนะครับ ล็อกความเร็วครับ บอลถุงเท้ายาวล็อกความเร็วอยู่นะครับเมื่อวานนี้บอลก็ล็อกความเร็วนะ <laughs> วันนี้เข้าเส้นปตทวัดปิงนะครับตกลงกันแล้วเข้าเส้นปตท วัดปิงนะครับ ทีแรกจะไปท่าข้ามนะครับเนื่องด้วยไม่ไปเพราะว่าเมาโลกลับไม่ถูกนะครับ <laughs> เราก็ต้องดูดูนักปั่นด้วยครับเมาโลนี่เป็นนักปั่นชาวต่างชาตินะครับ เป็นครูสอนภาษานะครับ เดี๋ยวค่อยดูหน้านะครับแถวนี้โค้งเยอะนะ วันนี้เราไม่มีการยิงครับไม่มียิงไม่มีกระชาก ไม่มีสปรินต์ไม่มีอะไรเลยกลับบ้านครับ <laughs> คราวนี้ฝนน่าจะตกไปแล้วนะเพราะว่ามีน้ำขังบนถนนนะ เอา ใส่ Facebook ปิดกั้นอีกแล้ว แมลงเข้าตาอีกแล้ว เส้นนี้นะถ้าไม่ได้เอาแว่นมานี่เรียบร้อยเลยนะ แมลงเยอะมากครับ ความเร็วสามสิบห้านะครับ เดี๋ยวร้อยเลยโค้งหน้านะครับเดี๋ยวไม่ค่อยไปอยู่ข้างหน้านะครับ รถยนต์แซงแบบ มอแซงจะโดนจักรยานอยู่แล้ว พอดีผมอยู่หลังถ้าเกิดผมอยู่หน้ามันก็แซงไม่ได้นะเพราะว่าผมจะกักท่าไว้นะครับ เราก็จะอยู่เลนเรานะครับเขาก็จะอยู่เลนเขานะครับ เราไม่ไปกินเลนเขานะครับ มาอยู่หน้าได้นะครับ วันนี้รถเยอะนะครับปกติไม่มีรถเลยครับเส้นเนี้ย ดูครับ ตรงนี้ฝนน่าจะตกไปแล้วนะช่างหมูท่าข้ามก็มานะ ฝนหน้าตกไปแล้วนะครับถนนเปียกนะ สายจอด ตอนนี้ความเร็วที่สามสิบห้านะครับ ตอนนี้สามสิบห้านะครับ
สวัสดีครับ พบกันปั่นทุกที่ที่มีทางนะครับ วันนี้พบกับบอลถุงเท้ายาวหัวลากความเร็วสามห้า โดนล็อกไปแล้วครับความเร็วน่ารักมาก ก็ เชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับร่วมมาปั่นความเร็วสามห้า กับบอลถุงเท้ายาวได้นะครับ อ่าท่านใดก็สนใจนะครับเรียนเชิญนะครับ
คือเราล็อกก็คือล็อกนะครับ เราใช้คำว่าล็อกนะครับล็อกความเร็วนะครับ เราจะไม่มีไป ไปเร็วกว่านี้นะครับ
ก็สวนได้
แถวนี้ฝนตกไปแล้วนะครับ ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรครับผมหลบแอ่งน้ำ <laughs> มันมีแอ่งน้ำอยู่กลางถนนนะครับหลบแอ่งน้ำเลย สามสิบห้านะครับสามสิบห้า ความเร็วสามสิบห้านิ่งกริบนะครับนิ่งกริบ ปั่นด้วยกันไม่ทิ้งกันนะครับสโลแกนนะครับ ใช้คำว่าล็อกความเร็วนะครับ เราจะถึง
ซ้ายดังแคบซ้ายดังแคบ
เราจะถึงตรงคอสะพานอีกแล้วนะครับคอสะพานที่ทำไม่เสร็จนะครับ ทำมาสามปีแล้วครับคอสะพานเนี่ย รัศมีแค่ห้าเมตรนะครับทำไม่เสร็จนะครับสามปีแล้วนะ
ซ้ายจอด
หลบแอ่งน้ำนะแอ่งน้ำอยู่กลางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้ยเหยียบน้ำเงี้ยรถเลอะเอ้ย รถเลอะเลย สายน้ำ
น้ำครับน้ำโนน้ำครับ
สายน้ำ รถหลังว่าง สายน้ำ รถหลังว่าง นิ่งกริบนะครับความเร็วสามสิบห้านิ่งกริบนะครับ เพื่อนๆพี่ก็จะดูแบบนิ่งๆครับ <laughs> ความเร็วแบบนิ่งๆครับสามสิบห้านิ่งตลอดนะครับ
โอเค
อันนี้คือโค้งพี่เอกครับ <laughs> ไอ้ฟอนตั้งโค้งพี่เอกครับ ขันเจ้าปัญหามานะครับขัน ฉายามันเจ้าปัญหาแล้วก็มันไล่เบาคือการเอาจระบีออกนะครับ <laughs> เป็นนักปั่นคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่เอาจระบีออกเพื่อไล่เบานะครับ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆก็อย่าไปเอาอย่างนะครับอย่าไปเอาเลี่ยงอย่างนะ <laughs> เป้าเทอร์โบมานะอันนี้พี่เอกแอร์บ้าน ช่างหมู ที เค บี นะครับก็ จะประกอบรถนะครับ เอส แอล นะครับก็ติดต่อช่างหมูท่าข้ามได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับ ปั่นเรื่อยๆครับปั่นเรื่อยๆครับสามสิบห้าตรงปกนะครับ แต่วันนี้ลมแรงนะครับวันนี้ลมแรงนะครับ เพราะมีเมฆฝนอยู่ด้านหน้าแต่ฝนมันตกไปแล้วนะครับแถวนี้ฝนตกไปแล้ว เดี๋ยวเราให้จักรยานไปก่อนนะครับเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวให้จักรยานไปก่อนนะครับจะได้ปลอดภัยนะครับ ดูรถทางขวาด้วยนะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นทางตัดสี่แยกนะครับถ้าตรงไปก็เป็นกาแฟในบ้านนะครับกาแฟในบ้านของผู้ใหญ่ออสนะครับ เพื่อนๆพี่ก็มากินได้นะมากินได้กาแฟในบ้านผู้ใหญ่ออสนะครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ เราไปวันนี้สามสิบห้าตรงปกนะครับ ตรงเป๊ะ บอลเป็นคนล่างนะครับ ถามว่าเราจะโดนฝนไหมนี่ตอบไปได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ลมแรงมากครับ ดีวันนี้ผมใส่เสื้อสะท้อนแสงมาด้วยนะครับเพราะว่า เวลาเราปั่นมันระยะเวลามืดมันเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงมานะครับ ความเร็วอยู่ที่สามสิบห้านะครับ ตรงเป๊ะนะครับตรงเป๊ะ เส้นนี้คือเส้นท่าฉางนะครับท่าฉางสุราษฎร์นะครับ เป็นถนนตัดใหม่นะครับผ่านลีเล็กนะครับผ่านบางกอนะครับผ่านทุ่งอ่าวนะครับ ผมอาจจะพูดสลับกันก็ต้องขออภัยนะครับ ซ้ายนะระวังซ้ายนะซ้ายซ้าย ระวังซ้าย อะไรเนี่ย อ๋อลังลังกระดาษ ลมอย่างแรงครับวันนี้ ต้านลมนะครับตอนนี้ลมพัดเข้าเข้ากันด้านหน้านะครับ โอ้ยลมอย่างแรง ลมแรงนะครับ นี่ขนาดความเร็วสามสิบห้านะครับ จับตัวกล้องถ่ายทอดสดไม่อยู่นะครับ ลมแรงเกินนะครับ โอ้ยลมแรง อันนี้เป้าเทอร์โบนะครับ แถวมันอาจจะขาดนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราออกมานะครับ แต่ก็อยู่ที่ความเร็วสามสิบห้าหมดนะครับทุกหลังนะครับ
ไป
ใส่เสื้อสะท้อนแสงอยู่มันตีท้องเจ็บเลยเนี่ย ซ้ายซ้ายซ้าย ตอนนี้เราถึงคอกม้านะครับ ลมแรงเห็นไหมครับ แรงมากครับ ลมแรงระดับสามน็อตครับสามน็อต แรงจักรยานปั่นไม่ไปครับ ต้านลมครับ วันนี้เราปั่นช้านะครับไม่มีดุเดือดไม่มีนะครับเราค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้ก็มีจาก สายจอด เดี๋ยวดูก่อนมีจักรยานยนต์ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับตอนเย็นก็จะมีปั่นหลายที่นะก็จะมีปั่นที่ทุ่งอ่าวแล้วแล้วก็มีในบึงนะครับบึงหมุนทะเลนะครับ ถ้าตอนเช้าก็ มีหลายที่ครับมีบน มีบนสะพานสีนะครับ มี มีปั๊มปตทตาปาน
ลมอย่างแรง
ลมแรงลมแรง
ไม่หวั่นแม้แต่ลมมามาก
ตอนเช้ามีหลายกลุ่มครับพูดไม่หมดนะครับ พี่ๆสะดวกที่ไหนก็ปั่นที่นั่นได้เลยนะปั่นที่นั่นได้เลยนะครับ ความเร็วของแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่ากลุ่มไหนปั่นความเร็วเท่าไหร่นะครับ นอกจากผมไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยผมจะรู้นะครับ สายจอด
ได้จอด เอาไหนหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วแต่ข้างหลังมัน ไกลนิดนึง อยู่เหมือนเดิมมาแล้ว อันนี้ความเร็วสามสิบห้านะครับ ซ้ายซ้ายซ้าย เดี๋ยวถึงโค้งนี้ผมต้องให้จักรยานไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นโค้งหักศอกซ้ายขวานะครับ โอ้ย ขออภัยครับ ให้จักรยานไปก่อนนะ นะครับนะครับปลอดภัยครับต้องให้จักรยานไปก่อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานรอบเย็นนะครับการปั่นจักรยานรอบเย็นนะครับของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราออกเส้นหลักแล้วรถเยอะนะครับรถเยอะนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ